ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
<laughs> ค่ะ วันนี้เราก็มาพบปะพูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มีพ่อบ้าน
ครับวันนี้เราก็มาออกมาซื้อของนิดๆหน่อยๆครับ
ค่ะ วันนี้เราก็มีพ่อบ้านมาแจมด้วย วันนี้เป็นวันหยุดค่ะเพื่อนๆเมื่อวานนี้ก็ฝนตกแรงมาก วันนี้ดิฉันก็มากับพ่อบ้านก็คือมาซื้อของ เป็นของใช้ในครัวเรือนนะคะเพื่อนๆก็วันนี้เราพูดคุยกันถึง เรื่องแต่ละครอบครัวที่เขาวางแผนกันยังไงใช่ไหมพ่อบ้าน ก็ยกตัวอย่าง เราก็เห็นแล้ว ที่ผ่านมา ก็ในการที่ไม่มีการวางแผนอนาคตอะเนาะในการที่เราจะปลดเกษียณอะอย่างที่เขารับราชการเป็นครูหรือเป็นหมอหรือเป็นอะไรต่างๆที่ราชการเขามีเงินบำเหน็จบำนาญเขากินกันค่ะแต่เราอะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนธรรมดาเราไม่มีเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีการที่แบบวางแผนอนาคตของเราที่เราจะปลดเกษียณใช่ไหมคะพ่อบ้าน
อืม
ค่ะแต่ส่วนมากอะ ชาวบ้านเราอะไม่ค่อยมองเห็นตรงเนี้ย ไม่มองอะก็คือพูดตอนนี้ฉันทำได้ฉันก็จะทำแค่พออยู่พอกินอะไรประมาณนี้แต่ฉันไม่นึกถึงที่จะวันหนึ่งที่ฉันจะปลดเกษียณประมาณนี้มันก็เลยทำให้ถึงวันที่ปลดเกษียณจริงๆมันก็เลยทำให้ที่แบบลำบากเนาะพ่อบ้านเนาะยิ่งเรามีหนี้มีสินด้วยอะ มันยิ่งทำให้เราลำบาก หลายเท่าตัวเลยนะหนึ่งแหละด้วยอายุเรามากขึ้นสองด้วยเราไม่มี เรี่ยวแรงเหมือนกับตอนที่เรายังหนุ่มสาวอยู่ มันก็เป็นอะไรที่แบบ เรามาเริ่มต้น วางแผนกันดีไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่ส่วนมาก ดูแต่ละครัวเรือนหรือว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวเขาจะมองเห็น ที่สำคัญที่เขาจะมองเห็นเน้นก่อนก็คือบ้านฉันต้องมีบ้านฉันต้องมีรถแต่เขาไม่ได้มองถึงว่า อนาคตเขาไม่ได้มองถึงอนาคตนะเขามองแค่ถึงตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยฉันต้องมีบ้านฉันต้องมีรถ ฉันต้องแบบต้องได้เที่ยวตรงนั้นต้องได้ไปตรงนี้ต้องได้กินอาหารอร่อยอร่อยแซ่บๆใช่ไหมคะพ่อบ้าน
อืม
แต่เขาไม่ได้มุมมองที่ อนาคตข้างหน้าตอนที่ฉันปลดเกษียณประมาณเนี้ยตอนนี้มีแรงอยู่ส่วนมากคนจะคิดอย่างนี้ อยากจะเที่ยวที่ไหนก็ไปอยากจะกินอะไรก็ไปอยากจะช้อปปิ้งอะไรก็ไปแต่มันไม่ใช่ค่ะมุมมองของดิฉันไม่ใช่ แต่อนาคตอะถ้าเราไม่วางแผนอนาคตเราไม่มีแน่เพราะฉะนั้นแล้วก็อยาก ฝาก ที่จะเพื่อนๆที่จะวางแผนให้กับตัวเองเนาะ อย่างน้อย ที่เรามีเรี่ยวมีแรงอยู่อะ ก็คือหาอะไรที่เป็นอนาคตข้างหน้าของเราอะที่มันจะเป็น บำเหน็จบำนาญเนาะถ้าอย่างข้าราชการเขาก็เรียกบำเหน็จบำนาญก็เหมือนเราก็ต้องทำให้เรามีบำเหน็จบำนาญกินเหมือนกับเขาเนาะไม่ใช่ว่าถึงเวลาปลดเกษียณแล้วเราไม่มีอะไรเลยเพราะตัวดิฉันเห็น ในชุมชนในชาวบ้านของตัวดิฉันน่ะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น ก็ รอแต่ลูกเต้าที่จะส่งเสียให้กินเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องพึ่งตัวเองฉะนั้นเราก็อยากให้วางแผนในอนาคตข้างหน้าของเราแล้วแต่พูดถึงว่าแล้วแต่ละบุคคลที่จะถนัดอาชีพไม่เหมือนกันใช่ไหมคะพ่อบ้านบางคนก็
อืม
ถนัดอาชีพในการเกษตรบางคนก็ถนัดในการที่แบบเป็นช่างฝีมือก็แล้วแต่ขอให้เราเป็นมีอาชีพติดตัวของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ตัวดิฉันก็ มีเรื่องที่จะมาเล่าหรือว่ามาพูด พูดคุยกับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ หวังว่า สาระไม่มากก็น้อยที่จะมีเนาะวันนี้เนาะ วันนี้เราสองคนก็คงจะจบคลิปกันแค่นี้ก็คงจะพักคลิปไว้แค่นี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ